อันนี้ก็เลยแบบมาครบสี่คนนั่นเองซึ่ง
คนละเม็ด
โหสีไม่น่ากิน
ไม่จะให้ชิม
ไม่ค่อย
ตอนนี้กั้นขำไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวขอดูความเสียก่อน
อันยองสวัสดีค่ะ อุ้มนะคะ ช่อง ที วี Channel ค่ะก็วันนี้นะคะ คนก็อาจจะเยอะหน่อยๆก็ไม่หน่อยหรอกก็เต็มจอเลยแล้วก็คือหลายๆคลิปที่ผ่านมาเนี่ยทุกๆคนนะคะต่างบอกว่าแบบเอออยากให้เอาอยากขำดิอยากขำดิก็เนื่องจากว่าหลายๆคลิปที่ผ่านมานะคะทุกคนได้ต่างบอกว่าเอออยากให้พี่เข้ามาแบบถ่ายคลิปด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เลยแบบว่าเออพามาครบสี่คนเลยกว่าจะเรียกรวมตัวได้เนี่ยก็ลำบากมากๆค่ะวันนี้ไม่ยอมจะถ่ายสักทีเนาะครั้งนี้ก็เลยแบบมาครบสี่คนนั่นเองซึ่ง ซึ่งครั้งนี้เนี่ยที่จะมาถ่ายเนี่ยก็อาจจะแบบเออถ้ามันแนะนำอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ใช่ไหมก็อาจจะแบบเออสั้นไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครั้งนี้นะคะอุ้มกับลุงก็เลยคิดว่าเออเล่นเกมแล้วกันก็คือเป็นทายรสชาติลูกอมนั่นเองค่ะเป็นเจ้าลงค่ะพี่คนโตที่คอยทั้งถ่ายคลิปตัดคลิปแล้วก็ทุกอย่างเลยนั่นเองค่ะและนี่จะเป็นเจ้าลุง แล้วก็นี่เป็นพี่คิวนั่นเองค่ะก็คือทุกคนก็อาจจะเคยเห็นวันนี้ผ่านทาง ไอ จี มาบ้างบ้างแล้วนะคะแต่ก็อาจจะไม่ได้เห็นแบบบ่อยขนาดนั้นเพราะว่า เพราะอะไรก็ไม่รู้แต่ละคนนะคะก็คือจะอายุ ยี่สิบ อัพขึ้นมาหมดเลยยกเว้นอุ้มที่จะสิบกว่าเพราะว่าเป็นลูกหลงก็คือหลงมาตอนคุณแม่แบบสี่สิบกว่าอะไรอย่างนี้เออมันก็เลยแบบว่าห่างกับพี่เขาเยอะมากๆอยู่เหมือนกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นเกมกันดีกว่าค่ะเพราะว่าตอนนี้กั้นขำไม่ไหวแล้ว ก็นะคะเดี๋ยวอุ้มก็จะถ่ายคลิปเป็นทายรสชาติลูกอมนั่นเองซึ่งเจลุงเนี่ยก็จะเป็นกรรมการเพราะว่าเจลุงเป็นคนที่เป็นคนเลือกรสชาติลูกอมมานั่นเองค่ะซึ่งเจลุงก็จะรู้ทุกรสแล้วเนาะคือถ้าให้เจลุงมาเล่นด้วยเนี่ยมันก็จะแบบเออไม่แฟร์อะไรอย่างงี้ก็เลยจะมาเล่นกันสามคน
เดี๋ยวเริ่มที่รสแรกนะ
ใส่วัว
ไม่ใช่คนแรก
ไปก่อน คิวก่อน
โอ้โหไม่ใส่วัวเลยอ่ะไม่มีซองเลยเหรอ
มันไม่มีสอง
ยังจมูกไม่ดีด้วย
กินได้เลยปะ
กินได้เลย
อืมอันไม่เหมือนรู้
ตอบเลยไหม
ใครคิดว่าตอบได้แล้วก็พูดได้เลย
กุหลาบ
คิดว่าไง
ใช่ไหม
อ้าวรู้เปล่า
อืม
ตรงนี้เป็นกุหลาบพีที่เวลากินแล้วมันจะทำให้กลิ่นตัวหอมอะไรอย่างงี้ถ้ากินแบบทุกวัน
ของญี่ปุ่นแน่ใช่ไหม
กุหลาบผสมอะไรอะ
ลิ้นจี่
พีช
พีช
ผิดค่ะ ผสมน้ำผึ้ง
ไม่มีไม่มีน้ำผึ้งเลย
<laughs> มี มีรสชาติน้ำผึ้งปะ
อืม
ลองกัดลองกัด
อืมฟันหักนะ
ดีอะน้ำผึ้งข้างในอะไรเงี้ย
กัดไม่ได้อ่ะ
ไม่มี ไม่เจอ
ใช่สรุปก็คือรสลูกอมดอกกุหลาบผสมมะนาว อันนี้ของญี่ปุ่น นี่ รสชาติที่สองนะเป็นอันนี้
ไม่มีซองอีกแล้ว
มีซองก็หรูดิ คนละเม็ด
โหสีไม่น่ากิน
โอ้มากเฮ้ย คาราเมลแน่เลย
นี่ทำไมมันบีบีได้อะ
มาฝรั่งเหรอ
ลูกอม รสชาติความรู้สึกเป็นยังไง หนึบหนึบหรือว่าอะไร
รู้แล้วอ่ะ เป็นซองที่มันเป็นลูกอมอ่ะเป็นนมอ่ะแล้วข้างในมันจะเป็นเผือกวะ
ผิดค่ะ
กาแฟเหรอ
ไม่ใช่ค่อยๆทาย มันหนึบมันอะไรยังไงข้างในมันมีอะไรพูดได้เลยนะ
เป็นชานมไข่มุกปะ
คิดว่ารสชาติอะไรลองทายมาแต่ละอัน
เหมือนมีกาแฟอยู่ด้วย
มุกคิดว่าไง
ไม่อร่อย
รสชาติรสชาติคิดว่าเป็นรสอะไร
คาราเมลนะ
คิวคิดว่ากาแฟอุ้มคิดว่าชานมไข่มุกทำไมถึงคิดว่าเป็นชานมไข่มุก
กลิ่นชานมไข่มุก
สรุปก็คืออะไรโอ้โห สรุปก็คือชานมไข่มุกนะไม่มีความรู้สึกเหมือนชานมไข่มุกเลยเหรอ
ไม่
ไม่แล้วเธอตอบได้ไง
เก่งหรือมันมีความกลิ่นเป็นชาไงเออ
แล้วคิวอ่ะกาแฟ
พอพูดถึงก็เริ่มมีแล้ว
<laughs> พอพูดปุ๊บแล้วของบุ๊กบอกอะไรนะคาราเมลอ่ะ
อืม
ทำไมถึงคิดว่าเป็นคาราเมล
มันหวานหวานนมนมแต่ว่าไม่อร่อย
สรุปน้องอุ้มทายถูกนะ รสที่สามนะ
ว่าไหม
คนละเม็ดรสที่สาม
แต่กูว่ากลัวลูกอมสี
มันมันเหมือนเดิมอีกแล้วเหรอ
อืมกินเหมือนเดิมเลยอะ
กลิ่นเป็นไงบอกก่อนแต่ละคน นมเด็กกลิ่นเป็นไง
เหมือนเมื่อกี้เลย
รสชาติ
มันเป็นขนมญี่ปุ่นอะที่มันจะออกแนวเดียวกันอะแต่ว่า จำชื่อรสไม่ได้
ออกนมนม
อืม นมนมครีมครีม วานิลาเนี่ย
ไหนลองทายมาคนละรส
นมฮอกไกโดอะ เวอร์ปะ
อุ้มทายว่านมฮอกไกโดใช่ปะ
เวอร์เกิน
มุกคิดว่ารสอะไร
คิดไม่ออกอะ
ไม่รู้
มีใบ้ไหมใบ้
<laughs> เป็นแบบว่าเป็นผัก
เผือก
เผือก
เหมือนเหรอ
ตกเอาฉันทำไมวะ
คิดว่ารสอะไร
มันมั้ง
<laughs>
ผักอะไรอะ
หนักสุดเลยวะ
มุกบอกอะไรเผือกอุ้มบอกว่าเผือกคิดว่ามันรสชาติมันเป็นอย่างนั้นจริงเหรอ
เฮ้อ
ชิม
<laughs> รสชาติเป็นไง
จะลองฉันจะลอง
สรุปก็คือ รสเผือกขายในเซเว่นเหรอเนี่ยเหมือนปะเหมือนเผือกปะ เหมือนเผือกปะ
มันไม่เหมือนเลยแกลองชิมดิ
ไม่จะให้ชิม
ไม่ค่อยกินเผือก
เหมือนเผือกปะคิดว่าเหมือนเผือกไหม
ไม่เหมือนนะ
มุกว่าเหมือนเผือกปะ
เหมือน
เหมือนใช่ปะ รสที่สี่ใช่ปะ
เอออะไรมีลำไย
ยา
กินกินเป็นไง กินเข้าไปแล้วมีกลิ่นยังไง
นมเปรี้ยว ยาคูอะ
ถ่ายถ่าย ค่อยๆลองคิด
ยาคูอะ
ลองพูดมาแต่ละคน
ยาคูมันเหมือนเยลลี่ยาคูอะไรนะ
แต่มันก็นมเปรี้ยว
คิดว่ารสอะไร
ยาคูยาคู
คิวอะ
อืมเหมือนกัน
ความจริงอันนี้เขาไม่ได้บอกว่ารสชาติอะไรนะแต่ว่าอันนี้มันเป็นลูกอมฆ่าเชื้อแบคทีเรียสามารถฆ่าเชื้อในช่องปากได้แก้ไอเจ็บคออมแล้วชุ่มคอช่วยปะ ช่วยปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่คือมันไม่ได้บอกว่ารสอะไรมันเป็นแบบว่า แก้เจ็บคออะไรอย่างเงี้ย อันที่ห้าแล้วนะ รสนี้อันนี้ง่าย
อีกแล้วสีขุ่นอีกแล้ว
เปรี้ยว
เป็นไง
เปรี้ยว
แล้วอะไรอีก
เปรี้ยว
เปรี้ยว
เปรี้ยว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 
มันแข็งหรือนิ่มอ่ะน่าจะแข็งจะได้กัดถูกไหม
แข็ง
แข็งมาก
โซดาปะ
โซดามะนาว
อะคิดว่าอะไร
แบบ
กรอบจัด
เหมือนพวกสไปซ์อะไรพวกนั้นแต่ว่าเปรี้ยวอ่ะ
อุ้มว่าอะไรนะโซดา
มะนาว
มะนาวมุกว่าโซดาเฉยๆคิดว่าสไปซ์สรุปก็คือโซดาเกลือค่ะ เหมือนปะเหมือนโซดาเกลือปะ
ไม่เค็มมีแต่เปรี้ยว
ไม่มีเกลือเลยเหรอ
ชีเปรี้ยวเค็มๆ
ไม่
มีเค็มปะ
เปรี้ยวเค็ม
อ๋อเค็มอยู่ข้างในเหรอครับ
อันนี้ อันนี้น่าจะคล้ายๆเหมือนพวกที่ขายในเซเว่นที่เป็น ห่อสีเขียว เหมือนปะ ไม่เหมือนเหรอไม่เค็มเลยเหรอ
น้อย
ข้างใน
ข้างในแต่เปรี้ยว
น่าเอาไว้อันสุดท้ายกันเมื่อกี้
ง่ายสุด
เออลิ้นยาจริง
หลายรสชาติแล้วจ้ะ
ทำไมลิ้นชามันทำไมมันเค็มเหรอ
มันเปรี้ยวอะ เหมือนในลูกอมเปรี้ยวที่มันกัดลิ้น
อ๋อ โอเคอันสุดท้ายอันนี้
อืม ไอ้อันนี้คน
ไม่ได้
ถ้าอุ้มรู้ต้องต้องเงียบไปก่อน
ไม่ได้รสชาติอะไรเลย
รสชาติเป็นไงดูแต่ละคนขมวดคิ้ว
ขิง
ยาปะเนี่ย
ไอ้มุกว่าอะไรนะ
ยา
อย่า รสชาติเป็นไง
น่าจะขิงนะ
ขิงไม่ได้ต้องต้องทานรสชาติให้ได้ก่อน
ขิง ขิง
เหมือนเหรอ
ขิง
กินอ่อนเลยเหรอ
ถึงข่าตะไคร้มา
<laughs> สมุนไพรสมุนไพร
อะไร
เหมือนเลยเหรอขิงออกเลยเหรอ
เออ
มีขิงผสมอะไรปะ มันผสมอย่างหนึ่งเออมันคือขิง
คาราเมล
ไม่ใช่คาราเมลผสมอะไร
น้ำผึ้ง
ไม่ใช่
ตะไคร้อ่ะ
ไม่ใช่ ขิงผสมนม อันไหนอร่อยสุดห้าอันที่กินมา
อันแรก
ยาคู
ยายาคูคือไอที่เป็นแก้ไออุ้มคิดว่าอันไหนอร่อยสุด
ฆ่าเชื้อโรคอันแรกอะไอที่เป็นกุหลาบกุหลาบน้ำผึ้งที่มันมีความน้ำผึ้ง
อ๋อ คิดว่าอันไหนอร่อยสุด
กุหลาบว่าอร่อย
อร่อยสุดคือกุหลาบใช่
อ่า
แต่ละคนว่าอันไหนแย่สุด
อันเมื่อกี้
ก่อนก่อนเปลือกให้อะไรนะ
อ๋อชานมไข่มุก อันนั้นไม่อร่อยเหรอ
ไม่อร่อย
มันก็กินได้
ขิงดีกว่า
อย่างนี้ดีกว่า
<laughs> แต่สองคนนี้ไม่ชอบขิงที่สุด
ค่ะก็จบไปแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ก็คือคลิปนี้อาจจะเป็นแบบว่าคลิปสั้นๆไม่ยาวมากเนาะออกมาเป็นคลิปแนะนำตัวซะมากกว่าด้วยนะคะแบบหลายๆคนแบบขอมาเยอะแล้วเอออยากให้พี่ออกบ้างนะคะครั้งนี้ก็เลยแบบเอาออกมาให้อยากเขาสิก็ถ้าอยากให้ทำอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้อะไรอย่างนี้แบบถ้าคลิปนี้คนดูเยอะเนาะเดี๋ยวจะทำอีกแน่นอนค่ะแต่ว่าคลิปหน้าอยากให้แบบว่าลากแต่ละคนมาเนี่ยทำอะไรก็บอกไว้ได้แล้วเดี๋ยวจะลากทุกคนมาทำนั่นเองก็เดี๋ยวต่อไปให้พี่คิวฝากช่อง ฝากช่องเองก็เลย
อากิวพูด
อ่าครับผมสำหรับคนที่ติดตามนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เอ่อช่อง YouTube อุ้ม ที ที พี Channel ด้วยนะครับผม ถูกไหมเนี่ย
อามุกพูดอะไรหน่อย
ถูกแล้วถูกแล้ว อะไรอ่ะ พูดอะไรอ่ะพูด
อ๋อแล้วก็อย่าลืมเอ่อเอ่อไปกดติดตาม Facebook ไมค์คิว
ฝากบ้านสวนผักประชาอุทิศด้วยนะคะ Facebook ขึ้นอยู่ตรงนี้
เออ
แล้วก็ฝากครัวใบเมี่ยง
ก็สามารถที่จะไปอุดหนุนกันได้นะคะ แล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ